สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง บ่ได้ออกมาหลายมื้อ โอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนรินพี่น้อง ฝนริน ยายนุ้ยว่ามันตกบ่แฮงดอก แต่ว่าออกมานาน้องเตยว่ามันแฮงอยู่ว่าซั่น อยู่นาแฮงอยู่เด้ล่ะยายว่าซั่น พี่น้อง เอาถุงพายแนวกินมาให้น้องเตย ยายเพิ่นฝากมา ยายแดงอะ ยายแดงหัวม่วงฝากแนวกินมาให้น้องเตย ให้ยายนุ้ยเอามาให้พี่น้อง บักม่วงกระดก งาอ่อน จนสิจูดินแล้วพี่น้องเอ้ย ปะ ฮะ คันมันเป็นหน่วยเนาะ มันหนักเด้ บรรยากาศเช้านี้เป็นแดดบ่แฮง แต่ว่าเป็นอ้าวๆ ได้แหมพี่น้อง ฝนตกลงมาแล้วมันอ้าวเนาะ โอ้ย ดอกกระดาษ ดอกเฟื่องฟ้า งาม ยายนุ้ยพามารอเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ดอกพี่น้องเอ้ย นอกจากสิพาไปเบิ่งหยัง เอาเบิ่งบักม่วงนี่ละ บรรยากาศต้นบักม่วงนี่ละพี่น้อง บักม่วงดกหลาย ร้านกาแฟกะเปิดอยู่จ้า เปิดคือเก่า คือเก่าคือเดิม เพาะบักม่วงแหม แก้วขมิ้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง ว่าผู้ใดอยากก็มาเอาไปกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นาน้องเตย อยู่นาคำมอด บรรยากาศ จักหน่อยพ่อเฒ่าเงาะก็ได้ไถนาดอกพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดฤดูกาลหว่านข้าวอีกแล้วจ้า อันนี้บักม่วงพันธุ์อิหยังดอกน้อยใหญ่ๆ น่ะพี่น้อง นี่ก็น้ำดอกไม้ โอ้ย หน่วยนี่มันแตก มันฮ้อนแล้วฝนตกใส่มันแล้วมันแตกติพี่น้อง ไม้พะยูงตัวนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง ไม้พะยูงตัวนี้ ตกลงมาซื่อต้นไม้พญาคำมอดกะ ซื่อนี่อยู่ยางนาพอพี่น้อง อยู่กลางไฮ่นาพอ บ่แดดแต่ว่าอ้าว บ่แดดแต่ว่าเอา เอาคักเอาแน่พี่น้อง คันลมบ่มานี่โอ้ยอย่าว่าบาปเท่านี้ ซุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกซุ่มอยู่ หญ้าหม้องนี้เกิดแล้วอย่างน้อยน้องเตยก็ได้ตัดดอกนี่ คันฝนลิ้นมา โหยมาดูกะ หญ้าก็เกิดเร็วเด้เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ ดีคือกันล่ะ ฝนตก ดีกว่าบ่ตกเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก่อนนี่คือบ่ออกหน่อ พี่น้องไปยายหนุ่ยพาไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ยายหนุ่ย ตัดนั่นไว้โอ้แหนง แหนงหน่อไม้ยายหนุ่ย อีออกหน่อแล้วพี่น้อง นั่น หน่ออ้วนแล้วหน่ออ้วนแล้ว รอยาวเนาะพี่น้องเนาะ ไปแกง แกงแซ่บๆนะพี่น้อง แกงหวานๆ แต่เต้ามันหลายอยู่ แต่เต้าหลายอยู่จ้า แหนงน้อยตรงนี้ไหม ไม่ได้เอา หักออกอยู่พี่น้องมันน้อยโพด ทางนี้ กำลังออกกำลังแทง น้องอยู่เงาป่ะ สิมีหลายหน่ออยู่พี่น้องสิมีหลายหน่ออยู่ กำลังออกกำลังแทง นี่ก็พาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยต้นปากกระเฉด เกิดได้นี่ บู๊ยตาลูกตาลกินข้าวอยู่กันสวัสดีจ้า <laughs> เห็นป้าสวัสดีจ้าโลด โอ้ยดอกมะลิอีหล่าคืองามเถอะวะ เป็นดอกแล้ว หอมไหมน่ะ หอมหอมหอม เต้าลูกตาลปิดเทอมแล้วเตะแม่นบ่ล่ะ อีหล่าปิดเทอมแล้วแม่นบ่ โอ้ยหล่าปิดเทอมแล้ว เต้าลูกตาลปิดเทอมแล้วพี่น้อง พี่เตยคือสิไปเฮ็ดงานเนาะ พี่เตยกับพี่มิ้วอ่ะ เตยกับพี่มิ้วไปเฮ็ดงานพี่น้อง พามาเบิ่งอัน หมักหมอน เอ้ย ตั้งแต่เก็บไปก็คู่ทางนึงโอ้ยหล่นก็หลายพี่น้องเอ้ย บางแน่แล้วมันหล่นน้ำเบิด หล่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหมักหมอนนะ น้อยสุกอ่ะ พี่น้องโอ้ย อยู่ไสกะหลายกะดกเนาะพี่น้องเห็นนั่นเพิ่นลง ผู้นั้นกะหลายผู้นี้กะหลายอยู่เด้หมากหมอนเนี่ย น้ำในสาก็แห้งเด้พี่น้องพอสูบใส่ก็บ่ชนะ เนาะมันแห้งปีนี้มัน เป็นจั่งใด ฝนตกว่าเป็นน้ำเป็นตอนฝนตกมาก็บ่ แห้งนะแม่พี่น้อง น้ำในสาแห้งหมดแล้ว ปลาก็สิไปอยู่ทั้งพุ่นตินะ ทั้งพุ่นมันเลิกกว่าพุ่นค่ะจ้าทั้งพุ่นเลิกทั้งนี้ บ่เลิกปานใดนะ ทั้งนี้บ่เลิกปานใดทั้งพุ่นน่ะเลิกพี่น้อง ทั้งพุ่นเลิก ผักเกษตรยายหนุ่ยก็แก่แล้ว ยายหนุ่ยสิได้มาเก็บผักเกษตรไปกินกับตำส้มเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ยอดผักติ้วก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ แกงใส่เห็ดคือสิแซ่บ ยอดผักติ้ว โอ้ ผักเกษตรยอดผักติ้วบักขามเทศ เพราะนั่นน่ะเห็นน้องเตยต้อยไป กินอยู่พ่อใหญ่คำหมอดมาน่ะ โอ้บักขามเทศ พอเห็นแล้วน้อยสุกพี่น้อง ยายหนุ่ยสิได้เก็บอยู่ได้บัดเนี่ย แต่ว่าคือสิอันเก็บให้เบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้องยายหนุ่ยบ่มีผู้ใดถือกล้องให้ โอ้ อาจารย์เนาะ ไปอากาศร้อนเอ้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีสำบาย กินข้าวแซ่บๆเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายหนุ่ยหัวล้านน้ำแน่ สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า